ครับ ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมนะครับ มาตามความฝันต่องวดพี่ทัศน์นะครับ พี่ทัศน์ฝันต่องวดเนี่ยส่วนมากจะแม่นนะครับ คุณผู้ชม ฝันต่องวด เลขต่องวดเลยนะครับ ก็วันนี้ได้มาเร็วมากเลยครับเนาะ วันนี้ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง บ้านรุน ตำบลอาโพน อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ไหนเนาะพี่ทัศน์ โอ้โห สะอาดสะอ้านดีนะครับ วันนี้ <laughs> น่าจะปัดกวาดดีมากเลยวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้ก็เอาเครื่องดื่มมาถวายหลวงปู่ด้วย เอาน้ำเอานมมาถวายหลวงปู่ หลังจากหวยออกเป็นยังไงเนาะ FC นะครับ ถูกเลขถูกหวยบางบ่อนะครับเนาะ นะครับ เนี่ย กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง บ้านรุน ตำบลอาโพน อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ โอ้ พี่ทัศน์ โอ้ สะอาดสะอ้านดีมากเลยนะครับเนาะ นะครับ สวัสดีครับพี่ทัศน์
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ ไฟไม่ดับเลยเนาะ
ครับ
โอ้ เป็นยังไงบ้างพี่ทัศน์ งวดนี้
ก็งวดนี้มาอีกทีหนึ่ง
มาอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ น้ำมนต์วะ น้ำมนต์
สวยเนาะ
สวยมากเลย เมื่อไหร่จะออกนะ ยังไม่ออกนะนี่ ออกไปหลายรอบแล้ว แต่ว่างวดนี้ยัง <laughs> เลข 4
รอออกหลังปีใหม่
ออกหลังปีใหม่บ่นะครับ
เดี๋ยวกวาดแป๊บนึงครับ
ครับ ได้ ได้ ให้พี่ทัศน์กวาดแป๊บนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาสนทนาตรงนี้ก็ได้ พี่ทัศน์นี่นั่งตรงนี้แหละ ในไม้นี้บ้าง อ่ะ ดูสระ โอ้ น้ำเยอะมากเลย ยังไม่มีเวลาได้มาเอาเลขพญาบึ้งเลย งวดนี้บอกวันพระนี่ วันนั้นวันลอยกระทงว่าจะมาเอาก็ติดหลายที่จัด <laughs> อันนี้ โอ้ ว้าว เยอะมากเลย สวย อันนี้อะไรนะพี่ทัศน์เนี่ย
หาบเงินหาบทอง
หาบเงินหาบทอง
ก็จะมี
อ๋อ มันจะมีเงิน เขาเอาใส่เงินด้วยป่ะเนี่ย
ใส่เงิน
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่ล่ะ
โอ้
มีแบงค์
สอง
หาบเงินหาบทอง
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 30 40 55 บาท
55 เอ้า โอ้โห นะคุณผู้ชม อันนี้ก็ไม่เคยนับนะ ก็เลยมานั่งติดพอดีก็เลยนับ
ถ้ามาหลวงปู่แต่ก่อนก็เอาเหรียญหรือแบงค์ใส่ทางนี้ 20 ทางนี้ 20 แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานกับเบรกอย่างนี้ อ๋อ ขอให้ได้หาบเงินหาบทอง ไม่อับจนจะได้หาบเงินหาบทอง
อย่างนี้บ่
หลวงปู่ครับ
อันนี้ของหลวงปู่ทำ หลวงปู่เคยหาบไหม
ครับ หาบเงินหาบทองนี่แหละที่ครับ ถ้าตรงนี้จะเป็นตาชั่ง
ตาชั่ง อันนี้คือตาชั่ง ชั่งแบบไหน ชั่งอะไรนะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงก่อน มาดูตัวเลข อ๋อ อันนี้คือตาชั่ง อ๋อ
ตาชั่ง 41
ตาชั่ง 41
ครับ อันนี้ถ้าคนโบราณแต่ก่อนเขาเรียก ไอ้
น้องเรก
ดามเกวียน
ดามเกวียนอ๋อดามเกวียน
ด้านข้างที่เขาใส่ล้อเกวียน
ล้อเกวียนอ๋อ อันนี้เป็น ตั้งแต่หลวงปู่อยู่เลยตอนนี้เนาะ
ครับ
ครับอ่ะ คุณผู้ชมอ่ะนั่งขอดูความฝันพิทัศน์หน่อย นะครับ ต่องวดเลยนะครับ มาเร็วนะครับ เดี๋ยว ต้องรีบคุยเดี๋ยวลืม
เดี๋ยวลืมอีก
ครับอ่ะพิทัศน์ฝันว่าไงบ้างวันนี้
ฝันคืนต่องวดเนาะ
ครับ
ต่องวดก็คืนวันพระนี่แหละ แต่เช้าวันพระนั้นก็ จุดธูปได้ 641
641
เลย ก็ส่งให้ทิศพันธ์อยู่แต่ทิศพันธ์ ไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูเลยนะ
ดูแต่ไม่ได้ตอบ อันนี้ให้ดูงวดก่อนก็คือ
641 อ่ะงวดก่อนอ่ะดูเลยคุณผู้ชมนะครับ
อันนี้ออกแล้วผมถึงเอ่ยชื่อหลวงปู่เนาะหลวงปู่บอกให้ไปหาคนที่ อายุ 49 ปี
49โอ้ใช่
ครับอายุ 49 ปีมาคือเกิดพ.ศ. 2516 ถ้าเราจับเป็นก็น่าจะถูก
จะเป็นก็ถูก อันนี้ถ้าบวกกันก็เป็น4พอดีละ 64โอ้
ครับ แล้วก็ มา
อันนี้ 9กับ6ตัวเดียวกัน 1 164ได้อ๋อ
ครับ มาประมาณ 4 คู่ก็คือ8คนให้มายืนอยู่ตรงนี้ อันนี้ฝันงวดก่อน ผมเล่าย้อนหลังนิดนึงก็ยืนอยู่ตรงนี้ ก็เลยจับเลขมาแบบนี้ แต่มันออก 64เนาะอันนี้ 194 ก็น่าจะเข้า
เข้าเพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกัน ก็จะเป็น 94 64
ครับ
อันนี้ก็6อันนี้622ถ้าใครตีเป็นก็มาบวกกันก็เป็น464เหมือนกัน
ครับ
โอ้คือ เลขของหลวงปู่ต้องเป็นเลขปริศนาท่านไม่ให้ตรงเด้อ
ปริศนาเลยต้องรู้จักซื้อด้วยไม่ใช่ว่าผมให้
อ๋อ
1641 ไปซื้อ 641 ไม่ได้ตัด มันก็ออก 64
ครับ
พอผมจุดธูปโค้งสุดท้ายได้ 641
อ๋อแต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเลขออกแล้วเอามาโชว์ไม่ใช่เด้อมันอันนี้คือดูในคลิปได้เลยเราเอาโชว์ก่อน
อันนี้
เป็น
โชว์ไม่ได้ครับเพราะผมมีวันที่ที่จะส่งให้ทิพันธ์ก็มีวันที่ ช่วงเช้า
ครับ อันนี้
ไม่ต้องพูดถึงแล้วมันออกแล้ว
ออกแล้วโอเคเนี่ยอันนี้คือก็ถือว่าเข้านะงวดนี้อันนี้อะไรเนี่ย งวดใหม่
ครับ ตัวใหม่
ตัวใหม่เอาเล่าความฝันที่ได้มานี่ก่อนเอาคุณผู้ชมนะครับแคปหน้าจอด้วยแล้วก็
งวดฝันเห็นหลวงตาเปา
อ่ะ ท่านเอาลงนิดหนึ่ง
ครับ
ฝันในหลวงตาเปาเอาเขาเล่าความฝันแล้วค่อย
ฝันเห็นหลวงตาเปาบอกว่าให้เงิน151 บาท
151 บาท
ไปซื้อกาแฟให้หลวงตาให้หลวงปู่น้อย หลวงตาเปาจะพูดภาษาเขมรเอามอมโยสตางค์ตัวติงกาแฟเอาเราเอาล่ะ
โอ้
ให้เงิน151 บาท
ครับ
ผมก็จับมอเตอร์ไซค์คันที่ผมขี่ทุกวันเลยแหละ ทะเบียน516 อันนี้ผมไม่ได้เขียนครับ
516
ทะเบียน 516
5 5116ไม่มีเนาะ
ครับ ผมไม่ได้เขียนแล้วก็
ไม่ได้เขียนอ๋อ
เลขตัวเครื่องมัน 033775 แต่ผมเอาเฉพาะ 33 มาลง
อ๋อแล้วก็51
ครับ แล้วก็ 51 แต่
51 เอาอะไรมาลง
6ผมไม่ได้เขียน ทะเบียนรถ แล้วก็เงินที่หลวงตาเปาให้
อืม
151 บาท ไปซื้อกาแฟ
151 1 151
151 คือ 151 แต่ผมเอาเฉพาะ
151เขียนเอาแค่
51 แล้วก็
อ๋อ
253 นี้ อันนี้ขอไม่เล่าดีกว่าตัวนี้
ครับ
ครับ
คืออะไร
เก่าก็ตัวเลขเลยครับ ตัวเลข
อ๋อคือ ฝัน ว่าบอกได้ยังไงเนี่ยนี่
ครับ มาอันนี้คือเห็นนั่นแหละ แต่ผมบอกกลัวมันไม่เข้าเดี๋ยวผมโดนเข้าไปตายทุกงวดอีกครับ
โดนด่า อ๋อก็ธรรมดา
ครับ
ก็ซื้อไม่เป็นก็เหมือนกันแหละ
ครับ ก็เลยจัด 253 แต่นี่มันออกเลขหน้าเลขหลังไปแล้ว ก็เหมือน งวดผ่านมาผมซื้อ 722 4 ใบ
จ้ะ
แต่มันออกข้างหน้า ผมซื้อข้างหลัง
อืม
ครับ ที่ส่งให้ที่พันดูนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ 641 ลูกสาวซื้ออีก 641 6 ใบ
งวดที่แล้วได้ไหมพี่ทัดได้ไหม
ไม่ได้ครับ เพราะไม่ได้ตัด เพราะเลข ก็บอกว่าอั้นแต่ทางกรุงเทพแต่ในบ้านเขาไม่อั้นเลย 64เอาทะเบียนรถ 64 9364 ลูกสาวซื้อเฉพาะลอตเตอรี่ประมาณ
อืม
6 ใบ
ครับ นี่ก็เลข
นี่ฝันเห็นหลวงตาเปาที่มรณะไปแล้วที่เคย เป็นศิษย์หลวงปู่สวงนั่นแหละ คือหลวงตาเปา ให้เงิน 151 บาท ไปซื้อกาแฟบอกว่าเอาม้อมอยู่สตางค์50 มือรวย50มือดมตัวติงกาแฟมาอ่อยเราเอาละ
อืม
ผมก็จับมอเตอร์ไซค์คันที่ผมขี่ทุกวันเลยทะเบียน 516 ขับไปซื้อกาแฟมา แต่ซองสีเขียวสีแดงนี่จำไม่ได้ครับเพราะผมตื่นก่อน
อืม
แต่ในคอรถมัน 033775
ในคอรถ
ครับ ถ้าผมเขียนมันเยอะ แต่เลขทะเบียนเลขในคอรถมัน 6 ตัวเลย 033775 เลขก็สวยอยู่
775ด้วยแต่เลขนี่แหละทะเบียนรถน่าจะใช่เลยเนี่ย
ครับ ครับ 516
5
516 แต่ผมเอาเฉพาะ 51 เพราะ 6 มันออกมาแล้ว เลยเอาเฉพาะ
อืม
51
เอาเฉพาะ51 516ทะเบียนจริงๆคือ5
ครับ 516 ครับ
516 516 615คุณผู้ชมจำไว้เด้อนะครับ
ครับ <laughs>
516ทะเบียนออกไปแล้ว
การนี้เขียนเฉพาะ ตัวที่สำคัญ
ครับ
253 แล้วก็ 51 แล้วก็ 33 ผมจะจับ อันนี้ผมจับเอาเอง คือ ถ้า FC ชอบตัวที่ผมไม่ได้เขียนก็คือ 033775 แล้วก็ 516
โอ้
033775 516 ที่ไม่ได้เขียนมันเยอะ ถ้าเขียนไปเต็มกระดาษ เอาเฉพาะตัวสำคัญเน้นๆ
เน้นๆไม่สำคัญก็ FC ฟังเอาเด้อเนาะ
ครับ ตัวนี้ผมขอไม่บอกเนาะ ถ้าเลขนี้ผมเห็นยังไง ขอให้ซื้อเอาดีกว่า 253
แต่ว่าตอนนี้ทิศพันธ์เห็นแดงจึงกึงเลย
<laughs>
แดงจึ่งครึ่ง ชัดมากนะครับ เหมือนพิมพ์เลยเนาะตัว
อันนี้จะก็จะเขียนแปลกๆหน่อย เพราะแต่ก่อนจะเขียนแต่แบบนี้ อันนี้เอาแปลกๆหน่อย มันจะมีเหมือนเงา
เหมือนเงาอะไร
เงาก็คือความฝัน ครับ
อ๋อเงาคือความฝัน
ครับ
อันนี้เริ่มพัฒนาแล้วนะครับพี่ทัศน์
ครับ เงาก็คือความฝัน
อ๋อ
ฝันมีจริงบ้างไม่จริงบ้าง ก็ควรให้ FC ได้ไตร่ตรอง
คือฝันนะก็คือฝันนั่นแหละเนาะ
ครับฝันก็คือฝันเราอย่าตีเป็นความจริง แต่ถ้าดวงโชคชะตาเราได้ ฝันก็คือแม่น ไม่แม่นก็คือผิด
ครับ FC ก็ให้กำลังใจกันนะครับ
ครับ
ที่
ก็ควรให้กำลังใจบางคนก็บอกว่าเห็นเลขทีไรตายเรียบผมบอกว่าไม่ตายหรอก ถ้าเรารู้จักซื้อ
ไอ้งวดที่ผ่านมางวดนี้ใช่ไหมเลขนี้ใช่ไหม
ครับงวดที่ผ่านมางวดนี้
เดี๋ยวดูจะ FC เขาว่า
ครับ
เห็นทีไรตายเรียบ
ครับตายเรียบ
ตอนนี้ถ้า FC ไปตีเป็นเนี่ยก็คงจะไม่ตายละมั้งถ้าตีเป็น6นะ6กับ9จะด้วยกันเราตีเป็นเนาะ
ครับ ครับ
นะถ้าตีเป็นนะครับ ก็อันนี้ยังว่าเลยเนาะ622ก็หลวงปู่จะให้เป็นแบบนี้นะถ้าใครจับบวกกันก็ได้
ครับ <laughs> หลวงปู่ให้เป็นปริศนา
ปริศนายากมากเลย
ปริศนาคือตีบางทีท่านให้เลข3ก็จะเป็น8ท่านให้เลข8อย่าไปคิดว่า8เป็น 3อันนี้ถ้าปริศนาหลวงปู่แต่ก่อนครับ
เป็น3 เออใช่ อันนี้ก็น่าจะใช่เนาะ
ครับ อันนี้ใช่พี่เพราะหลวงปู่ให้หาคนที่เกิดพ.ศ. 2516 อายุ 49 ปี ท่านบอกแบบนี้เลย
49 ปีนะครับ
ครับพ.ศ. 2516 อายุ 49 ปี แต่บางคนเขาก็เอา 261 251 อะไรนี่แหละ แต่ท่านก็บอกว่าอายุ 49 ปี แต่ทำไมผมไม่เขียน 49 ผมเขียน 94 ทำไม 194 ทำไม
นั่นแหละ
อันนี้ก็อยู่ที่
นั่นแหละอ๋อ
คือผมเล่าไม่หมดหรอกที่ผมฝัน
ก็ FC ก็ต้อง
ครับ ต้องไตร่ตรองอย่างที่ผมบอกเลยต้องไตร่ตรองแล้วก็ให้มั่นใจตัวท่านเอง
ไตร่ตรองต้อง เลขหลวงปู่
อย่างสมมติว่าผมให้ตัวนี้ ถ้าท่านชอบแบบนี้ ถ้าท่านชอบแบบนี้ก็คือแบบนี้ก็คือ53
บางทีจะต้องตีเป็น 58ก็ได้เนาะนี่เนาะ
ครับถ้าท่านชอบแบบนี้ก็ 113ครับ
558ก็ได้นะครับอย่างเช่น51
ครับ
51อาจจะเป็น81ก็ได้เนาะ
ครับ
สลับไปเลยนะ
สลับไปก็ได้ ถ้า 51ถ้า
หรือจะเป็น 71
5จะเป็นเลข2ของหลวงปู่
อ๋อเลข2บอกอ๋อ
ครับ 5จะเป็นเลข2ของหลวงปู่ ถ้า2จะเป็น5ของหลวงปู่2ลองกลับหัวดูเป็น5ครับ
อ๋อ
ต้องจำให้ได้เลขหลวงปู่8กับ3ตัวเดียวกัน7กับ1ตัวเดียวกันครับ6กับ9ตัวเดียวกัน8กับ3ตัวเดียวกัน
แต่2มีอีก
2 2กับ5
อ๋อนี่เลขหลวงปู่ใช่ไหมเนี่ย
ครับเลขหลวงปู่2กับ5ตัวเดียวกัน
2กับ 5อ๋อเพิ่งจำไปนะครับ
ครับ จำไว้
2กับ5ตัวเดียวกัน
แต่ถ้าเราเอาอย่างนั้นมันรุนหรือซื้อก็เลยเอาแบบนี้แหละครับนั่นแหละผมให้เลขไม่เยอะถ้าผิดก็คือไม่ต้องเสียใจ
มันเยอะ นั่นแหละ ค่ะถ้าใครมีดวงก็ถือว่าถูกแต่ใครไม่มีก็ถือว่าแล้วแต่ดวงเนาะอย่างว่าแหละ
ครับ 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 คือถ้าผมให้เยอะมันมี033 775ถ้าเขียนไปเต็มกระดาษนี่เลย
ครับ
ครับนั่นแหละทะเบียนรถ516ที่ผมขับไปซื้อกาแฟให้หลวงตาเปา แล้วก็ในคอของเขาก็ในตัวเลขเลยแล้วไอ้ในคอก็คือ 033775 ผมก็จะจำทะเบียนรถตัวเลขรถของตัวเองให้ได้ให้หมด
ครับ
ครับ อันนี้แต่ผมไม่เล่ามาที่มาที่ไปมาจากไหนผมไม่เล่าดีกว่า ก็คือเอาเฉพาะ 151 บาท ผมก็เขียนเฉพาะ 51
อ่ะไปซื้อลอตเตอรี่ไปก่อน
ทะเบียนรถก็ 516 ก็ 51 เหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็ในคอรถผมก็เอาเฉพาะ 33 มาลง
อืม
ครับ ถ้าปกติมันจะ 733 033 775
ครับอ่ะขอบคุณพิทัศน์มากอีกครั้งหนึ่งเด้อพิทัศน์เนาะ
ครับ ครับ อันนี้ก็
ครับเนี่ย
กลับไปเนาะ
กลับเลยนะมีอะไรจะฝากก็นิดหนึ่งนะพิทัศน์เนาะ
ครับ ครับ อันนี้ก็ฝาก FC ให้ติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาค ก็ดูกันเยอะๆ แล้วก็ติดตามกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง ก็ผมบอกตามความจริงเลยคือ ผมไม่เคยให้ถูกทุกงวดหรอก แต่มันก็ถูกทุกครั้ง แต่มันก็มีผิดบ้าง แต่ไม่มีใครถูกตลอด ถ้าหลวงปู่ท่านจะบอกให้แบ่งปัน ให้เจ้าบ้าง ให้ลูกบ้าง ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่หลวงปู่จะให้แบ่งปัน อย่างสมมติว่าเรามาขอหลวงปู่ประสบผลสำเร็จ เราก็ต้องแบ่งปันให้หลวงปู่บ้างเราบ้าง ไม่ใช่ว่ามาขอแต่หลวงปู่อย่างเดียว ไม่ให้หลวงปู่บ้าง เราก็ได้แค่ครั้งเดียว กับอย่างสมมุติว่าขอหลวงปู่ประสบผลสำเร็จได้1 ล้าน อันนี้เราก็ทำบุญไปบ้างสักพันสองพันอันนั้นก็อยู่ที่กำลังของเราไม่ได้บังคับ
ครับ
ครับ